โอเคครับโอ
มาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับ
เอาเครื่องซะหน่อย โอเค
วันนี้เล่นยังไงครับเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้ใครแพ้เลี้ยงข้าว
เล่นข้าว
กติกาเราตั้งม้าสกอร์ไว้ที่9หลุมก่อนก็คือของผมเนี่ยตั้งไว้ที่36คุณเลเนี่ยเอาสักเท่าไหร่ดีคุณตีเท่าไหร่
ผมอยากได้40อ่ะ
โอเคถ้าใครเข้าได้สกอร์ที่เราตั้งไว้แล้วต่ำกว่าวันนั้นเป็นผู้ชนะโอเค
ก็คือสู้กับตัวเองวันนี้กันไปนะฮะ สวย ยังไง
สวยงาม เป็นไงครับสวยไหม
ได้อยู่ได้อยู่ลูกแรกได้อยู่ มาดูช็อต2 ของเรากันครับ
เข้าไม่ได้เหรอ
ช็อตสองครับหลุมแรก ออนไหม เฮ้ยสวย อุ้ย ไม่ลงมันอ่ะ โอ้ 4 8 4
80ธงหน้า โอ้โหพอๆกันเลย
พี่ก็อวยไม่น่าดูเหมือนกันนะวันนี้ ยิงเบอร์ดี้คนละกระบอกฮะ
เออ
เดี๋ยวรู้ ว่าเราจะรอดไหม ดิงเบอร์ดี้ของคุณเล อุ้ย เก็บลง ลืมดูลาย
เรียบร้อยอ่ะ เปิดดีมากเลยอ่ะ
เบอร์ดี้หลุมแรกเขาบอกว่าโชคไม่ดีนะ
เปิดดีมากเลย
แล้วก็เป็นอย่างนั้นตลอด ไว้ ไม่ ขุดดินนะเพื่อน
วันนี้กวนหลังคือแบบว่า บี้มากนะครับ ทำให้เราต้องแบบเร่งรีบกันไป
นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูช็อตที่3นะครับของคุณเลเริ่มควักอุปกรณ์มาช่วยแล้วอันนี้คือเครื่องอะไรฮะ
หลุมไหนวะหลุม กามินครับ Approach G80
โอ้โห
ผมไม่ค่อยรู้ระยะเท่าไหร่เอา
เฮ้ยสวยจัด สวยมากอ่ะ เฮ้ย on หลังหน่อย
กลัวมันบีบมากเนาะวันนี้
แล้วมันข้างหน้าก็มีกวนข้างหลังก็มีกวนครับก็ต้องใช้ skill ในการตัวรอดหน่อยหูเฮ้ยคุณเลคุณระยะธงเลยอ่ะ
เรา ก็ โอ้โห
สวยเลย
ธรรมดาที่ไหนฮะ นี่ลูกแดงเขาครับ สวย
สวย ดูดีมากครับ โอ้ใช้ได้นะ พัตเบอร์ดี้ต้องถึงหลุมแบบนี้แหละครับ อาจจะแรงมาหน่อย เฮ้ย พัตไม่ดีเลยลูกเนี้ย
โอ้ย
ดูดี
สวยเพื่อน
หายมันหน่อย ช็อตที่2ครับ มีการเดินนับก้าวนะครับ ระยะหาจุดตกก่อน แล้วก็โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตัวดีเฮ้ยสวยเฮ้ยเยี่ยม ไอ้ นี่ครับ กวนติดครับ เขาเรียกว่านักกอล์ฟทุกท่านต้องทำใจนะ ถ้ามีกวนเยอะก็อาจจะต้องใจร่มๆ เราก็จะเจอกวนเล่นช้าบ้าง กวนหลังเล่นไวบ้างแล้วแบบอย่างวันเนี้ยกวนหน้าติดแต่ข้างหลังเล่นไว
อืม
แบ่งปันแบ่งปัน สวยเฮ้ยได้ดีพอไฟเวกว้างได้ดีเลยนะ ซ้ายไป
โอ้ยมันทำได้ดีนะครับ
ทำได้ดี
หลายหลุมเลยอะ
วันนี้มา2คนครับ ก็เป็นการถ่ายทำที่เหนื่อยหน่อย เพราะว่าเป็นครั้งแรกของเรา
ทุลักทุเลมาก
ที่มาสองคน ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
ตั้งใจทำนะฮะว่าเฮ้ยคุณถ่ายผลงานผมหน่อยสิครับ
โอ้โห
เฮ้ยเรา60เมื่อกี้
โอ้โห
TaylorMade <laughs> มิว3
โอ้โห
โอ้โห
เอาไปเลยไป
ช็อตที่3นะครับช็อต2 approach แรงมาหน่อย ฮึบฮึบ
โยนแรงไปด้วยอ่ะเมื่อกี้
56มันจะคุม flight ball ให้โด่งยากหน่อย แต่ลองดูนะครับช็อตต่อไป ดีโหเยี่ยม โอเคครับ
ก็โอเค
สายไปหน่อย ไว้ดอหน่อย
สรุปแคดดี้ไม่ได้กด หลุมนี้หลุมพา3หลุม7
อีก3หลุมหวังว่าจะมีสัก1เบอร์ดี้เพื่อกลับมา all square
ไม่ต้องพูดว่าจะเอาเบอร์ดี้นะ
คราวที่แล้ว
รอบที่แล้วก็พูดไปก็ เรียบร้อย
เรียบร้อยนะอย่าไปพูดนะ ไปเอาหน่อยพยายามหน่อย
เบอร์ดี้อย่าพึ่งครับ
hole in one โชว์เลย
ทั้งชีวิตตีมายังไม่เคยเลย
ออน โอ้ยตก
หายแล้วปะ
โบกี้ เชื่อไหมมาตีหลุมนี้อะไรไม่เคยอยู่กลางแฟร์เวย์เลย ไม่น้ำขวาก็ฝาซ้าย
คนมีปมครับหลุมนี้
มัน ชนะใจได้ไหม เอาละ
อินเสิร์ต
อันนี้สกอร์เท่าไหร่แล้วตอนนี้แล้ว2หลุมสุดท้ายแล้ว ถ้ารู้สกอร์จะเก่งกันทีเลยนะ
อย่าพูดดิ
แคดดี้นับสกอร์ให้หน่อย <laughs> ผม2 over ไปแล้ว รอดยากแล้ววันนี้อยู่แล้วน่าจะเป็นเจ้าภาพมื้อกลางวันแล้ววันนี้
คุณต้อง หยุดได้แล้วนะสกอร์คุณเริ่มไหลต่อเนื่องแล้วนะ
เฮ้ยกลับมาหน่อย แล้วเหรอ หนุนเบอร์ดี้กันหน่อย เฮ้ย
ช็อตสองเขาดีเสมอฮะ drop ครับ
โอเค
ต้องไงระยะเข่า
ระยะเข่า กดใหม่ สวยนะเนี่ย เยี่ยม อยากไปเลี้ยงข้าวก่อนแล้วค่อยว่ากัน ดูดี
แรง
ลงแล้วได้ไปต่อ
เฮ้ย
โอ้โหเบา
โอ้โห
ห้ามพัดสั้น แต่เราก็สั้นเอง อากาศดีอารมณ์ดีก็ทำนั่นทำนี่ทีไร
มาหลุมสุดท้ายฝนตกด้วย
ได้บรรยากาศมาก บรรยากาศน่าจะได้ขึ้นไปกินข้าวกันละ ไหนไหม ผมทำไมแล้วผมจะแอปโพสเนี่ย ผมจะเบอร์ดี้แล้ว
โอ้
เขาพูดไปงั้นน่ะ
สู้ไงไหววะเนี่ย
<laughs>
วันนี้นี่ครบรสเลยเนาะ
ไป
แดด ฝน
ก็มันอบอ้าวไงเมื่อเช้าอ่ะถ้าอบอ้าวคืออากาศร้อน
ฝนก็มา
แต่ถ้าไก่ก็ต้องอบโอ่งฮะ แต่ถ้ากบอ่ะ อบอบนะฮะ สวยมากโหนี่คุณกินข้าวฟรีแล้วคุณเล่อย่างนี้เบอร์ดี้ปิดตูด เยี่ยมเฮ้ยลง เฮ้ยเหมือนจะลง
ยัง ลายมันเยอะนะเพื่อน
โอ้โหนี่พัดไม่ได้เลย
ไม่ลายมันเยอะด้วยเว้ยผมยังเยอะเลยตรงนั้นนะ เฮ้ยจบเลยเหรอ
จบเลย
อืม
โอ้โห จบแล้วครับหลุมไป
ผมอะ
จะไม่ชิปพัดดิครับ
ทำได้ครับ
เฮ้ยไม่ได้ถ่ายอ่ะ
ทำได้ครับ
กดถ่ายไม่ทันเมื่อกี้
เฮ้ย มึงโดดน้ำ
ก็ตีแค่9หลุมนะครับเพราะว่า ฝนฟ้าคะนองแต่ก็ ถือว่ารอดพอดีนะไม่เปียกเพราะว่าหลุมสุดท้ายเราฝนเริ่มลงปล่อยๆแล้วเราตัดสินใจไม่สู้นะครับ
มาตีช่วงพายุเนาะ พายุเข้า
ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ต้องเตรียม cover กันฝนนะครับเตรียมร่มเตรียมอะไรให้พร้อม ก็เดี๋ยว
<laughs>
สนามต่อไปนะครับพบกับพวกเราอาจจะมีเพื่อนใหม่คนหนึ่งโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันติดตามฝากติดตามฝาก
ครับผม
Subscribe ด้วยนะคร
คัรับบ๊ายบายครับ
บ ครับ